หุ้นน่าสืบในสัปดาห์นี้เป็นหุ้นแบงก์ที่นอกจากจะถูกมองว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มที่เสี่ยงถูก Disrupt ยังโดน COVID สิบเก้า เข้ามาซ้ำเติมจนราคาหุ้นร่วงหนัก เราจึงจะไปสืบพร้อมกันว่าราคาหุ้นที่ร่วงลงมานั้นทำหุ้นแบงก์ถูกมากน้อยแค่ไหนและถูกจนน่าซื้อแล้วหรือยัง พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon เราจะสแกนเบื้องต้นด้วย หก เงื่อนไข เริ่มจาก สอง เงื่อนไขแรก คือค่า พี อี และค่า พี บี วี ล่าสุด ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง สาม ปี เพื่อสแกนหาหุ้นแบงก์ที่ราคาถูกเมื่อเทียบกับอดีต และดูว่าราคาถูกลงมากน้อยแค่ไหน รวมกับอีก สี่ เงื่อนไข คือกระแสเงินสดจากการดำเนินงานเป็นบวก กำไรปีล่าสุดโต โดยที่รายได้ปีล่าสุดต้องโตด้วย เพื่อยืนยันว่ากำไรจากรายได้ไม่ได้มาจากกำไรพิเศษ และมีปันผลเด่นมากกว่าค่าเฉลี่ยของหุ้นใน เซ็ต ห้าสิบ จะได้หุ้นแบงก์มาทั้งหมด สี่ บริษัทที่เข้าข่ายครบทั้ง หก เงื่อนไข แบ่งเป็น สาม แบงก์ใหญ่ คือ บี บี แอล เค-Bank และ เค ที บี กับ Tisco ที่เป็นแบงก์ขนาดเล็ก โดย เค ที บี ราคาถูกสุดทั้งจากค่า พี อี ล่าสุดที่ ห้าจุดแปด เท่า และเทรดต่ำ book เพียง ศูนย์จุดห้า เท่า แกะรอยราคาหุ้นทั้ง สี่ บริษัท พบว่าตัวเลขตั้งแต่ต้นปียังติดลบหนักมากกว่าเซ็ต แต่เริ่มเห็นการฟื้นตัว โดยเฉพาะรอบ ยี่สิบ วันที่ราคาหุ้น rebound ขึ้นมาอย่างชัดเจน ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมากำไรสุทธิของหุ้นแบงค์ทั้ง สี่ บริษัทเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง แต่ไตรมาสแรกปีนี้กลับหดตัวค่อนข้างแรงในอัตราตัวเลข สอง หลัก โดยเฉพาะ K-Bank ที่หนักสุดติดลบไปถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มี สอง สาเหตุหลักที่ทำให้กำไรสุทธิในไตรมาสแรกหดตัว คือผลกระทบจากมาตรฐานบัญชี ที เอฟ อาร์ เอส เก้า และการตั้งสำรองเพิ่มพิเศษ เพื่อรองรับการชะลอตัวของเศรษฐกิจจากวิกฤตโควิด สิบเก้า แม้จะยังไม่เห็นผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อย่างชัดเจนในไตรมาสแรก แต่เชื่อว่าจะกระทบแน่ในไตรมาสที่สอง และช่วงครึ่งปีหลัง เมื่อรวบรวมประมาณการกำไรและแนวโน้มจากปัจจัยพื้นฐานจากบทวิเคราะห์ พบว่ากำไรในปีนี้จะหดตัวกันทั่วหน้า โดย บี บี แอล ดูดีสุด คาดกำไรหดตัว ห้าถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วน K-Bank เค ที บี และ Tisco อาจหดตัวหนักถึงระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นักวิเคราะห์มองว่าแม้สินเชื่อปีนี้ยังมีแนวโน้มขยายตัว เนื่องจากโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อตลาดตราสารหนี้ของไทย ทำให้บริษัทขนาดใหญ่ชะลอการออกตราสารหนี้ หันมากู้กับธนาคารมากขึ้น รวมถึงมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำจากธนาคารแห่งประเทศไทย แต่โควิด สิบเก้า ก็ทำให้เศรษฐกิจชะลอตัว ส่งผลเสียต่อคุณภาพสินทรัพย์ ตัวเลข เอ็น พี แอล เสี่ยงสูงขึ้น โดยเฉพาะหลังจบมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ อีกทั้งอัตราดอกเบี้ยขาลง เป็นตัวกดดันอัตราดอกเบี้ยสุทธิ หรือนิมให้แคบลงอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีปัจจัยเฉพาะตัวของแต่ละแบงก์ อย่าง บี บี แอล กับการซื้อหุ้นเพอร์มาต้า แบงก์ในอินโดนีเซีย ที่นักวิเคราะห์มองว่าจะช่วยหนุนการเติบโตในระยะยาว เค ที บี กับพอร์ตลูกหนี้การบินไทย ที่เสี่ยงต้องตั้งสำรองเพิ่มในอนาคต ขณะที่คาดการณ์ปันผลที่ค่อนข้างเด่นก็พอจะเป็นปัจจัยบวกเข้ามาช่วยได้บ้าง ด้วยภาพรวม Dividend Yield ในระดับที่มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะ Tisco ที่ Yield อาจสูงถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ด้านความเห็นนักวิเคราะห์ใน ไอ เอ Consensus มีเพียง บี บี แอล เท่านั้นที่ส่วนใหญ่ยังแนะนำซื้อ และมี upside มากสุดราว สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน Tisco เค ที บี และ KBank ส่วนใหญ่แนะนำถือ โดย Tisco เหลือ upside เล็กน้อยแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ เค ที บี กับ KBank ราคาหุ้นเต็มมูลค่าไปแล้ว แม้ราคาหุ้นจะถูกลงอย่างชัดเจน แถมแนวโน้มปันผลยังเด่น แต่ด้วยผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อคุณภาพสินทรัพย์ เอ็น พี แอล อาจพุ่งสูงขึ้น และราคาหุ้นที่ฟื้นตัวในช่วงก่อนหน้าทำ upside จำกัด ดังนั้นอย่ารีบเคาะขวา จำเป็นต้องพิจารณาปัจจัยรอบด้านด้วยความระมัดระวัง